สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค SNIPER ครับวันนี้ก็มีเรื่องของประเด็นข่าวสารนะในกัมพูชานำมาพูดคุยกันต่อนะฮะก็จะเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นล่าสุดนะฮะ หลังจากที่สหรัฐอเมริกานั้นได้มีการนำเรือ LCS ที่มีชื่อว่า USS Cincinnati ก็ถือว่าเป็นเรือที่ใช้ปฏิบัติการบริเวณพื้นที่ชายฝั่งนะฮะเอาเป็นว่า ก็ไม่ได้เป็นเรือรบที่มีขนาดใหญ่ใช้งานใน น้ำลึกเหมือนกับเรือพิฆาต หรือแม้แต่เรือลาดตระเวนนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดท่านผู้ชมครับมันก็เป็นการ แสดงและในเชิงสัญลักษณ์ของมิตรภาพนะฮะระหว่าง สหรัฐอเมริกากับกัมพูชานะครับท่ามกลาง สถานการณ์การเมืองที่ค่อนข้างที่จะบ่งบอกว่าร้อนแรงนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของจีน ทีนี้การมาของอเมริกาครั้งนี้ท่านผู้ชมครับมันกำลังจะบ่งบอกว่า สหรัฐอเมริกานั้นกำลังตีไข่แดงแตกนะฮะ คือเมื่อก่อนนั้นเราก็รู้ว่ากัมพูชากับจีนเนี่ยถือว่ามีความสัมพันธ์ที่แน่นมาก ถึงขนาดที่ฮุนเซนนะครับมีการกันท่าฮะไม่ให้ตะวันตกเนี่ยเข้ามาขยายอิทธิพล ในประเทศของตนเอง จนกระทั่งอเมริกาเนี่ยก็เลยมีการส่งเรือลำนี้เข้ามา แต่สาระสำคัญท่านผู้ชมครับมันมีอย่างนี้นะฮะทีนี้การมาของเรือรบเนี่ย โอเค อาจจะเป็นการเข้ามาฟื้นฟูความสัมพันธ์ ในแง่ของการทหารขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็การซ้อมรบที่ใช้รหัสว่า อังกอร์เซนติเนลเนี่ยนะครับอาจจะเกิดขึ้นอีก แต่ท่านผู้ชมครับ สหรัฐอเมริกาเนี่ยกลับได้มีการส่งพลเรือเอก ซามูเอล ปาปาโลครับก็เป็นผู้บัญชาการ กองบัญชาการภาคพื้นอินโดและแปซิฟิกนะครับ การส่งผบ.ใหญ่เนี่ยนะฮะภาคพื้นอินโดและแปซิฟิกเนี่ยมาเยือนกัมพูชา แล้วก็ได้มีโอกาสนะครับไปพูดคุยกับทางด้านนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ต ที่ทำเนียบรัฐบาลท่านผู้ชมครับมันก็เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนนะจากอเมริกาถึงจีน ว่าภูมิภาคอินโดและแปซิฟิกนั้นอเมริกาเนี่ย สามารถที่จะรุก เข้ามาในพื้นที่ที่เคยบอกว่ามันเคยเป็นของจีนมาก่อน แต่ไฮไลท์มันมีอย่างนี้ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ทางด้านพลเรือเอก ซามูเอล ปาปาโรครับผู้บัญชาการภาคพื้นอินโดและแปซิฟิก ในฝ่ายของสหรัฐอเมริกานั้นได้มีโอกาสนะฮะ มีการเข้ามาเข้าเยี่ยม เป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้สาระสำคัญเนี่ยมันมีอย่างนี้ฮะ ฮุนมาเน็ตเนี่ยก็ได้มีการยืนยันนะฮะต่อทางด้าน พลเรือเอกซามูเอล ปาเปาโลว่า กัมพูชาเนี่ยจะขอเข้าร่วมนะฮะ ที่เกี่ยวข้องกับ สมาชิก ที่ทรัมป์เนี่ยเคยบอกว่าสันติภาพ ก็จะขอเข้าร่วม เป็นเขาเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งแล้วกัน ที่เรียกว่า Board of Peace ฮุนมาเน็ตเนี่ยก็เลยได้มีการเรียกว่า ตอบรับคำเชื้อเชิญนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เป็นที่รับทราบกันดีว่าทรัมป์เนี่ยได้มีการส่งเทียบเชิญนะครับ ลงในจดหมายวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมา ก็อยากให้กัมพูชาเนี่ยนะครับเข้ามาเป็นสมาชิก สันติภาพของทรัมป์โดยที่ทรัมป์เนี่ยก็เรียกว่าเป็นตัวตั้งตัวตี แต่อย่างนี้ฮะท่านผู้ชมการที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกเนี่ยเรื่องของสันติภาพเนี่ยนะครับทรัมป์ก็ไม่ได้เชิญทั้งโลกนะฮะแต่เขาจำกัดเพียงแค่ 50 ประเทศเท่านั้น คือหนึ่งในนั้นเนี่ยนะฮะก็จะมีประเทศไทย ที่เขามีการล่อนเทียบเชิญมา แล้วก็มีประมาณสัก 30 กว่าประเทศครับก็ตอบรับแล้ว เช่นใครบ้างล่ะ ก็จะมีอินโดนีเซียเวียดนามในแถบของอาเซียนนะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นประเทศอื่นๆ ที่บอกว่าตอบรับแล้วนะครับ แล้วก็ที่รับเชิญเนี่ยก็จะมีประเทศไทยกัมพูชา มีสิงคโปร์ ส่วนสปป.ลาวเนี่ยไม่มีฮะรัสเซียก็ส่งเทียบเชิญไป จีนก็มีการส่งเทียบเชิญไปอันนี้ก็ยังไม่ได้ตอบว่าจะตกลงหรือไม่ตกลง แต่ว่ากัมพูชาเนี่ยเขาตอบตกลง แล้วก็มีประเทศที่บอกว่าไม่เอาเลยนะปฏิเสธเลยครับ ก็จะเป็นชาติในโซนยุโรปเช่นเดนมาร์กฝรั่งเศสเยอรมนี นอร์เวย์อังกฤษสวีเดนและอิตาลีบอกว่าปฏิเสธฉันไม่เข้าร่วมดีกว่านะครับ ทีนี้มันอย่างนี้ฮะการที่จะไปเข้าร่วมเนี่ยมันก็จะมีสมาชิกที่เรียกว่า2ประเภทครับ ประเภทแรกเนี่ยก็จะเป็นสมาชิกทั่วๆไปนะครับก็จะมีวาระอยู่ประมาณสัก3ปี แล้วก็อีกแบบหนึ่งเนี่ยก็เรียกว่าเป็นสมาชิกถาวร หรือว่า VIP แต่ว่าคุณต้องจ่ายถึง 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีแรก หรือประมาณสัก 30,000 กว่าล้านบาทนะท่านผู้ชม ทีนี้แหล่งข่าวเนี่ยนะที่มีการปรากฏเนี่ยมันก็มีด้วยกันทั้งสิ้นฮะ2แหล่ง ทีนี้แหล่งแรกก็บอกว่ากัมพูชาเนี่ยอาจจะมีการเข้าร่วมสมาชิกทั่วไป ทีนี้สมาชิกทั่วๆไปเนี่ยก็ไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงฮะ ก็เป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นคณะกรรมการนะฮะไปนั่งร่วมวงประชุมแต่ไม่มีบทบาทหรือว่าไม่มีปากมีเสียงที่จะมีการเข้าไปตัดสินหรือว่าจะโน้มน้าวอะไรเนี่ยจะไม่มี แต่ก็มีสมาชิกอีกแบบหนึ่งก็เรียกเป็นสมาชิกถาวรตรงเนี้ยต้องจ่ายถึง 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณสัก 30,000 กว่าล้านบาททีนี้แหล่งข่าวที่เราได้รับมาบอกว่ากัมพูชาเนี่ยอาจจะเป็นสมาชิกทั่วไปก็ได้นะครับตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ทีนี้บางแหล่งข่าวเขาก็บอกว่า กัมพูชาเนี่ยต้องจ่ายถึง 33,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐท่านผู้ชมเพื่อต้องการเป็นสมาชิก VIP ท่ามกลางนี่ฮะ ข้อพิพาทระหว่างไทยและกัมพูชา ในแง่ที่บ่งบอกว่าถ้าเกิดว่ากัมพูชาเนี่ยเขายินดีที่จะจ่ายถึง 30,000 กว่าล้านนะ แต่เขาก็หวังว่าเงินตรงเนี้ยมันก็เป็นเงินลงทุน แต่สิ่งที่เขาจะได้รับมอบเนี่ยก็คือการให้อเมริกาหรือแม้แต่ชาติสมาชิกต่างๆจะช่วยให้ <coughs> เรื่องของข้อพิพาทดินแดนโดยเฉพาะทางทะเลท่านผู้ชมครับ มันเต็มไปด้วยทรัพยากร น้ำมันถูกไหมฮะ เขาหวังว่าเงินที่ลงทุนไป 30,000 ล้านเนี่ยอาจจะได้รับตอบแทน มาด้วยมูลค่าของทรัพยากรไง ที่ไม่ได้เป็นของเขาแต่อาศัยบทบาททางด้านการเมืองเนี่ยไปล็อบบี้ ได้ผลต่างกลับมาเนี่ยเป็นแสนเป็นล้าน มันคุ้มนะครับนี่ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะอีกมุมมองหนึ่งก็บอกว่าโอ้โหประชาชนเนี่ย ย่ำแย่เศรษฐกิจก็แย่ จะเอาเงินไปทุ่ม กับเปิดสมาชิก member หรือว่าเป็น ค่า ก็เรียกเป็นค่าคุ้มกันอย่างเงี้ย ก็น่าจะเกิดเรื่องของกระแสต้าน แล้วเงิน 30,000 กว่าล้านท่านผู้ชมครับผมพูดตามตรงนะซื้อเรือดำน้ำจีนเนี่ยได้เกือบ3ลำนะเหมือนที่เราซื้อเนี่ยนะฮะ 36,000 ล้านบาทท่านผู้ชมคิดดูสิ แล้วถ้าหากไปเปิดสมาชิก member เนี่ย ซื้อเรือดำน้ำได้ถึง3ลำคิดเอาสิฮะเพราะฉะนั้น แหล่งข่าวเนี่ยเราก็ต้องมาดูกันต่อว่าสรุปแล้วเนี่ยเขาจะเข้าเป็นสมาชิกทั่วไป อาจจะไม่ต้องจ่ายตังค์ด้วยซ้ำไปหรือจะเป็น VIP ตรงนี้ก็คงต้องเฝ้าติดตามกันต่อไปสวัสดีครับ